มา อืม โอ้โหโหนี่จะขาดบ่ล่ะ แต่มีแต่ไขมันล้วนๆพี่น้อง อ่ะ สุดท้ายท้ายสุด This one I try it for you. เสือ <laughs> มาพี่น้อง กินน้ำกัน มาเพื่อพี่เพื่อนน้อง ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ มามื้อนี้ได้เมนูโปรดแล้วพี่น้องเอ้ยพี่ หืมงามเป็นหยังขาไล่ อือหือ ไปนะครับเด้อพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ไม่กินน้ำกันครับ <coughs> ได้เอิญเกิมเบยเงา My friend from around the world come to join with me. Before I have a fresh beef also again today. Okay, come to join with me. ก่อนพี่น้อง อืม อันเอ้ยจีเอ้ยได้อัวเสี่ยวเวยเงา <laughs> Prost. โอ้ย มาพี่น้อง มาจวนกัน ขาไล่นุ่มๆซิมก่อนแล้วว่าถึงรู้ว่านุ่ม ของหมัก อืม อืมเจ้าเพีย อืม ขมอำลำ มีผักแพรบักข้าวทองพี่น้อง ชิลี อืม นี่เลย โอ้พริกหวานพี่น้อง <laughs> หวานหวาน มาเพื่อพี่เพื่อนน้อง อืมอืม ผักนี้ควรมาหากินหามากินนะพี่น้องได้กับเอ่อเมนูดิบ ใบหูเสือ สมุนไพรชั้นดี อืม ครับ อืม เซิร์ชงอน แซ่บหลายพี่น้อง แปลให้พร้อม อืม รอบีเป็นไง อืม อืม แซ่บพี่น้อง เขาจะค้ำกัน แก้แสบท้อง อ้าว แซ่บหลาย ลืมเห็ดน้ำจิ้มให้เบิ่งพี่น้อง อืม Next time I will do dipping sauce for you. I forgot to make it. ลืมเห็ดพี่น้อง เราจะบอกไปที่เห็ดอยู่ ซอสจิ้มน้ำจิ้มแจ่วเพี้ยคือขี้งัวนะพี่น้อง เอาตรงๆเนาะ อืม อืมกรอบ อืมข้าวท้องเข้ากันแล้ว อืม คุยพี่น้อง มา อืม อืม แซ่บ อู้ สุดยอดเท่านั้น มา อืม อู้เริ่มเผ็ดละ น้ำจิ้มนี่เผ็ดแล้วพี่น้อง กินพริกใส่อีกบ่เนี่ย บ่เผ็ดบ่แซ่บต่อ สำหรับคนมักเผ็ดเนาะ อืม Coriander ผักชี ได้อัวเสียวไว้เงา อืม อ่า แซ่บหลาย โห มา เนื้อพันหอม ขาได้พันหอม อืม แซ่บ หืม เหลือสามตอน อันนี้เป็นเสือเด้อ ยืมปั๊บไปเลาะมาก
ยี่สิบ
<laughs> มันคิดเงินเลยพี่น้อง ว่าสิรักหันกินอยู่ ผมเอามีดมาให้แด
เอาบ่
อืม บุญว่าบ่อิ่ม <laughs> ต้องน้องเขานั่งเบิ้งพี่น้อง เขาอยากกินน้ำคือเขาแบบอื้อบ่ <laughs> ครับ ว่าเอาบ่ อืม อืม บอกยังไงพี่น้อง ปลาสุดท้ายหั่นมาแล้วเบิด
Rất ngon.
เสร็จงาน
Xin sao?
บ่อิ่ม It's not enough for me.
Really?
Okay, I try only one. อันนี้เป็นเสือพี่น้องอืมเดี๋ยว
เอาเอาหลายๆโลด
เอาเลยเอา
กินโลดหลายๆโลด
นั่นเจ้าของเนื้อเป็นว่าว
บ่เป็นหยังดอก
มีบคม โอ้โหโหนี่จะขาดบ่ล่ะ ตามีแต่ไขมันล้วนๆพี่น้อง อ่ะสุดท้ายท้ายสุด This one I try it for you. เสือ <laughs> มาพี่น้อง กินด้วยกัน อืม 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 เสือ อืมสุดยอด จับไร อืม The best for me. This is my favorite food. This one. โอเค มื้อนี้ผมว่าสวัสดีพี่น้องเด้อมื้อหน้าถามรูปแซ่บๆเด็ดๆไม่กินให้เบิ่งไหมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ